Plank Deco นะครับเป็นแบรนด์ที่เราเรียกว่าบ้านหลังสุดท้ายของน้องสัตว์เลี้ยงอเมริกาเนี่ยเขาก็จะไม่ยึดติดว่าการที่นำน้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในโกศเนี่ยเป็นการทำให้น้องนั้นไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ สิ่งที่ผมเล็งเห็นก็คือว่าอะไรที่มันทำแล้วสบายใจ ผมว่านั่นนะครับดีที่สุด ผมณัฐนันท์ ว่องธวัชชัยนะครับกลองครับผมเป็นเจ้าของแบรนด์ Plank Deco ครับ Plank Deco นะครับเป็นแบรนด์นะครับที่ทำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับให้เจ้าของนะครับได้พึงรำลึกถึงความรู้สึกดีๆ หรือความสัมพันธ์ดีๆที่มีต่อสัตว์เลี้ยงที่เราเรียกว่าบ้านหลังสุดท้ายของน้องสัตว์เลี้ยงครับผม ครับต้องบอกก่อนว่าเราเป็นผู้ผลิตและเป็นโรงงานนะครับที่รับ OEM สามารถผลิตตามแบบของลูกค้าได้ โดยสินค้าของเรานะครับก็จะมีขายที่ต่างประเทศและในประเทศนะครับแต่เราจะมีสินค้าที่ขายในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 5-6 รูปแบบก็จะมีทั้งใส่อัฐิน้อง ใส่กระดูกน้อง รวมถึงใส่ปลอกคอ ใส่ขนหนวดของสัตว์เลี้ยงก็มีเหมือนกันครับผม จุดเริ่มต้นคือเราเพิ่งเห็นคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวนะครับสูญเสียสัตว์เลี้ยงครับที่เป็นที่รักพอเรารู้สึกว่าสูญเสียไปเนี่ยเราก็อยากเก็บรักษาเขาเนี่ยให้เปรียบเสมือนเขายังอยู่ในบ้านของเราแล้วก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์ครับที่ตอบโจทย์ที่ว่านำเลี้ยงที่สูญเสียไปเนี่ยมาเก็บรักษาในรูปแบบที่ให้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านครับ การแข่งขันค่อนข้างสูงครับ เช่นถ้าเกิดมีสินค้าที่เป็นสินค้าประเทศจีนนะครับ ก็แน่นอนครับราคาเราไม่สามารถสู้ประเทศจีนได้ แต่สิ่งที่เราสู้ได้นั่นคือการ customize ความที่เป็นสินค้าที่พรีเมียม วัตถุดิบของเราเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เป็นรูปแบบของ plantation wood คือเป็นไม้ป่าปลูกค้าสามารถออกแบบได้เอง เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสิ่งสุดท้ายนะครับที่ทำให้พึงระลึกถึงน้องสัตว์เลี้ยงได้ครับ ก็คือทักมาแล้วก็ส่งรูปภาพน้อง ส่งเรื่องราวน้อง รวมถึงช่วงเวลาของน้องนะครับ ทางเราจะมีทีมงานนะครับทำ 3D ให้ดูครับ เพื่อ proof ก่อนแล้วค่อยถึงจะผลิตจริงครับ ส่วนในระยะเวลาการทำนะครับก็คือ 1-2 วันครับ ความประทับใจก็อย่างเช่นรีวิวนะครับที่ใน Shopee นะครับใน Shopee ก็จะมีว่าตั้งแต่ซื้อสินค้ามาใน Shopee ไม่เคยมีสินค้าอะไรที่ซื้อแล้วรู้สึกคุ้มค่าทางจิตใจ คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไปนั่นนะครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เราให้มากกว่านั้น เราไม่ได้แค่สินค้า เราให้ความรู้สึกดี ให้ความประทับใจที่เขาได้สามารถเก็บเกี่ยวพึงระลึกถึงน้องสัตว์เลี้ยงที่เสียไปครับผม ถ้าเกิดเทียบสัดส่วนสินค้าที่ขายทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศเนี่ยประมาณ 80% ครับ อีก 20% เนี่ยแล้วก็คือจะมีส่งในประเทศไทยครับผม ผู้บริโภคก็คือต่างประเทศเนี่ยมีประชากรที่มากกว่า แต่ละประเทศนะครับวัฒนธรรมจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นผมยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับผม ความเชื่อของเขาเนี่ยครับเขาจะซื้อโกศหรือบ้านหลังสุดท้ายของน้องสัตว์เลี้ยงเนี่ยก่อนที่สัตว์จะเสียนะครับ รวมถึงต่างประเทศที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะรักสัตว์เหมือนคนในครอบครัว เขาก็จะไม่ยึดติดว่าการที่นำน้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในโกศเนี่ยเป็นการทำให้น้องนั้นไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ หรือว่าทำให้น้องนั้นก็คือถูกจองจำอะไรอย่างเงี้ยครับ คือวัฒนธรรมจะต่างกันขึ้นในความเชื่อครับ แต่สิ่งที่ผมเล็งเห็นก็คือว่าอะไรที่มันทำแล้วสบายใจ ผมว่านั่นนะครับดีที่สุด สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมเริ่มต้นจากความสุขก่อน ความสุขที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้คนระลึกนึกถึง เลยเป็น product นี้ครับผม แล้วในเรื่องของกำไรหรือว่าสิ่งที่ผลพลอยได้ที่ได้รับมา มันจะเป็นสิ่งที่ตามมา แต่ให้นึกถึงในเรื่องของความสุขการเริ่มต้นที่ทำก่อน เพราะความสุขอ่ะมันเป็นตัวจุดประกายครับที่ทำให้เราสามารถเดินต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีความสุขเราก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ไปเรื่อยๆครับ